ทยาศาสตร์นะครับออสโทนิวสโคลาบริสนะครับ ส่วนชื่อวงนะครับก็ชื่อว่า Apocynaceae นะครับ ครับในส่วนของต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะเป็นชื่อพื้นเมืองเกี่ยวกับชื่อว่าต้นตีนเป็ดนั่นเองครับ ก็ในส่วนต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำต้นกันก่อนนะครับ ว่าลำต้นของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับนี่คือลำต้นของเขานะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นพวกกิ่งครับแล้วก็จะเป็นใบนะครับใบของเขา นี่นะครับก็คือใบของเขา นี่ครับ อันนี้คือของต้นของเขาจะสูงเกินนะครับเดี๋ยวเราจะแบบให้ดูใบสีเหลืองนะครับ ครับในส่วนของต้นไม้ ต้นนี้นะครับก็คือแบบสูงจริงๆสูงมากด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของนี้นะ ในส่วนของลำต้นก็ดูผิวของเขานะครับจะมีแบบ แล้วก็บริเวณที่พบนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังของ อยู่ข้างๆเกี่ยวกับสนาม ฟุตซอลเลยนั่นเองครับ ต้นตีนเป็ดนะครับ เสียดายนะครับที่จริงมันมีผลของมันอยู่นะครับ แต่ว่าผลของเขาก็ ไม่มีให้ดูนะครับเสียดายมากท่านก็จะแบบ สามารถถ่ายมาให้ดูนะครับ ลักษณะของต้นตีนเป็ดก็จะเป็นมีเปลือกหนา แต่เปราะผิวต้นนี้ครับมีสะเก็ดเล็กๆสีขาวปนน้ำตาลกรีดดูจะมีถ้าตัวกรีดไปก็จะมียางสีขาวลำต้นตรง แต่กิ่งก้านสาขามาก ลักษณะเป็นชั้นๆ เปลือกชั้นในสีน้ำตาล มีน้ำยางสีขาว ใบเป็นรูปเป็นกลุ่มบริเวณปลายกิ่งช่อหนึ่งมี ใบประมาณ 5-7 ใบต่อกิ่งนะต่อก้านนะครับ ก้านใบสั้นนะครับ มีใบมีรูป มีใบมีรูปรีแกรมรูปขอบขนาด ถึงรูป หอกแก้ม รูปขอบขนาดเนี่ยครับหรือรูปมนแก้มนะครับ รูปบรรทัดปลายใบเป็นติ่งเล็กน้อยนั่นเองครับ ในส่วนของประโยชน์ที่ดีนะเปลือกของลำต้นมีรสขมครับ สามารถทำเป็นยาที่ช่วยในการเจริญอาหาร ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน และแก้หวัดได้ แก้ไอได้ครับ ส่วนเปลือกของลำต้นนะครับ ช่วยรักษาโรคบิดท้องร่วง แล้วก็ ทางท้องเดิน เรื้อรังนะครับ ส่วนเปลือกของลำต้นนะครับ ต้มน้ำอาบได้ครับลดการ ผดผื่นคันนะครับ ยางจากลำต้นเนี่ยครับ ก็ใช้หยอดหูแก้อาการปวดหู และใช้ อุดฟันเพื่อบรรเทาอาการในนี้ได้ครับ อาการปวดฟันนั่นเอง ใบอ่อนนะครับนำมาต้ม เพื่อที่จะแบบ รักษาโรคลักปิด ลักเปิดนั่นเองค่ะขอบ